สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปและแนวทางต่อนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่สี่นะคะ แอดให้เด่น หก กับ หนึ่ง ไปนะคะ พี่น้อง หก กับ หนึ่ง ไปนะคะ สูตรวัดใจเนาะ เน้นรูดไปที่ หก นะคะ รอบแรกก็มาเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หก เนาะ หก มานะคะ แต่แอดเจาะไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า เจาะได้แค่ หก สี่ นะคะ ส่วนรอบพิเศษบนไม่มาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้เจาะเก้านะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ สอง สี่ นะคะ มาตัววิ่งนะคะ เจาะไม่เข้านะคะ นี่เห็นไหมศูนย์ เหมือนที่แอดบอกไหมคะ แอดบอกว่าศูนย์อาจจะมาอีกเนาะ มาจริงๆนะคะ พี่น้องมาจริงๆเนาะ น่าเสียดายเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ หนึ่งมานะคะ สี่มาอีกนะคะ ทั้งหนึ่งทั้งสี่เนาะ มานะคะ พี่น้องก็เข้าอยู่นะคะ เข้าตัวกลับตัวชอบนะคะ พี่น้องทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนเจ็ดสองนะคะ แอดจอไม่เข้านะคะ มาเน้นรูดนะคะ พี่น้อง ก็สรุปแตกรอบ วี ไอ พี นะคะ สี่หนึ่งก็ยังดีที่มารอบสุดท้ายนะคะ พี่น้องเกือบไม่มาเนาะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่ห้านะคะ พี่น้องวันที่ห้าเนาะ วันที่ห้า จะหมู่หรือจานะคะ ก็มาลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่ห้าเดือนหกปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยเจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ แอดให้เด่น ยังชอบเจ็ดนะคะ เจ็ดกับแปดนะคะ วิ่ง หนึ่ง วิ่งศูนย์ และวิ่งสามนะคะ มาเจาะกันก่อนนะคะ เจาะคู่เจ็ดก่อนนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้อง ส่วนแปดก็จะชอบ เจาะไปก่อนเนาะแปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามอ้าว แปดสี่นะคะ เดี๋ยวเอสเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะอย่าลืมไปกลับนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะพี่น้อง เน้นไปที่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ เน้นรูดเจ็ดนะคะพี่น้องยังชอบเจ็ดอยู่นะคะเน้นรูดไปที่เจ็ดนะคะ แอดชอบนะคะเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดแปด แปดศูนย์นะคะ แปดสี่ แปดสามนะคะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่ที่ที่แอดเจาะให้นะคะพี่น้องก็สามารถไปรูดได้นะคะรูดได้นะคะทั้งสองตัวนะคะ ตัววิ่งนี่มาเกือบทุกวันนะคะสำหรับตัววิ่งเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ